สวัสดีครับ พบกับรายการต้นกล้า BELEAF รายการที่จะทำให้คุณกล้าคิดเพื่อเติบใหญ่นะครับ วันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากอาจารย์เอณัฐกันนะครับ สวัสดี
สวัสดีค่ะคุณหนุ่มเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
สวัสดีครับเจอกันอีกแล้ว ถูกต้องนะ
แต่วันนี้พิเศษจังเลย
แน่นอนวันนี้
ที่ไหนคะเนี่
โอ้โหเราอยู่กันที่ห้องอาหารเลอดานังนะครับ
ย
แล้วอาหารของเราวันนี้เป็นอาหารออร์แกนิกด้วย
โอ้ ว้าวหน้าตาน่ารับประทานมาก
ถูกต้อง
เป็นออร์แกนิกอีกต่างหาก
ใช่ครับ เพราะผู้บ่มเพาะของเราวันนี้นะครับ เป็นเจ้าของแบรนด์ Lamoon Baby นะครับ เป็นสินค้าออร์แกนิก
อืม
เพื่อคุณแม่และคุณลูกนะเรียกได้ว่าเป็นอาหารใจของคุณแม่เลยนะครับ
เยี่ยมเลยค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราไปพบกับผู้บ่มเพาะของเรากันครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณหญิงแห่งแบรนด์ Lamoon แล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีคร
สั
ค่ะ
บ
วัสดีค่ะ
แหมวันนี้เรามาสัมภาษณ์
วันนี้
ผู้บริหารสาวสวย
แขกรับเชิญเราสวยอ่ะ
ถูกต้อง
<laughs>
คิดเหมือนกัน
ใช่ไหม
เป็นไงครับที่มาที่ไปของแบรนด์ Lamoon เนี่ยครับ
Lamoon Baby นะคะ ก็เกิดจากความรักของแม่ ซึ่งก็คือเป็นความรักของหญิงนั่นเองที่มีให้กับลูกชายตัวเองอะนะคะ
อืม อืม
ก็คือว่าแต่ก่อนเนี่ย
ว้าว
ตอนที่น้องริวเพิ่งคลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็มีผื่นเต็มตัวหมดเลย
ค่ะ โอ
อืม
นะคะ
้เกิดจากอะไรคะ
เราสมัย เนี่ยค่ะ เราก็งงว่าเอ๊ะเกิดจากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเรา
อืม
อืม
ไปหาคุณหมออะไรเงี้ย
ค่ะ
คุณหมอก็บอกว่าเนี่ยน่าจะเกิดจากเอ่อนมแม่ เพราะว่า
โอ้แพ้นมแม่อื
น้องทานนมแม่ ใช่ค่ะ แพ้แพ้อาหารที่คุณแม่ทาน
ม
แต่
ค่ะ
อ๋อ
วิธีการก็คือว่าเราก็แค่งดอย่าไปทานอาหารพวกนั้น
ค่ะ
แ
ครับ
ค่ะ
ต่ปรากฏว่าผื่นน้องก็ไม่ได้ดีขึ้นเลย
อ้าว
นะคะ
อ่ายังไม่หาย
ยังไม่ได้หายดี
อืม
เสร็จก็มีเพื่อนบอก เอ้ยเนี่ยมันแพ้น้ำยาซักผ้าหรือเปล่า เพราะสังเกตว่าผื่นที่เป็นเนี่ยเกิดจากใต้ร่มใต้เสื้อผ้าหมด
เออ
อ่าฮะ
เลยพอเพื่อนทักอย่างนั้นเราก็เลยลองหยุดใช้
ค่ะ
พอหยุดใช้ปรากฏว่าผื่นที่มีหายหมดเลย
อืม อ
ว้าว
เราก็เลยรู้ว่าเนี่ยเออสงสัยแพ้น้ำยาซักผ้า
ื ม
อืม
แน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับครับ
อืม
เราก็เลยมาศึกษาว่า เอ้ย มันมีอะไรนะน้ำยาซักผ้าหรือว่าสบู่ที่ทำให้เด็กแพ้
ในน้ำยาซักผ้า
อ๋
ค่ะ
ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยต้องบอกเลยว่า
อ
ส่วนใหญ่เป็นเบสเคมีหมด เป็นเบสสาร
ครับ
แน่นอนอืม
เคมีน้ำยาซักผ้านะคะ
อืม
ค่ะ
ก็ก็รู้ว่าเนี่ยตัวที่ไม่ดีก็คือเป็นเอ่อ เอส แอล เอส โซเดียมลอริลซัลเฟตกับพวก
อ
คืรับ
น้ำหอมด้วย
มอืม
ซึ่งก็มีในผลิตภัณฑ์เด็กทั้งหมด
ค่ะ
ใช่
เราก็เลยคิดว่าโอเคอะถ้าเกิดมันไม่ดีอย่างนี้เราก็ทำขึ้นมาเองดีกว่า ทำที่มันดีๆขึ้นมา
อ
ทำเองเลย
ื
ใช่
ม เพื่อลูกเลยนะเป็นคุณแม่
เป็นคุณแม่แบบว่าสุดๆเลย
สุดยอดอะ
ที่ใช
สุดยอดเลยค่ะ
เอ่อ
ๆ
ค่ะ
อ่ะแล้วทำยังไงอ่ะ
ค่ะเราก็มีเพื่อนที่เป็นโรงงานที่เป็นตอนนี้ก็คือเป็นหุ้นส่วนกันนะคะก็คือทำทำทำให้เราตอนแรกเรากะว่าทำเพื่อใช้ที่
ครับ
ใช้ที่บ้าน
บ้านเอง
ก่อน
อะฮะ
ที่บ้านเองแล้วก็
อ๋อ
ค่ะ
แจกจ่ายให้กับพวกเพื่อนที่แบบมีปัญหาใกล้เคียง
ที่มีอา
อื
กัน
ค่ะ
ค่ะก็เริ่มจาก
ม
เฟสบุ๊ค แหละเราก็
อะ ฮะ
เนาะโลกนี้คือแบบดีใจ
โลก Social
สื่อหลัก
เสียใจ
Network เออต้อง
โลดีใจเสียใจเราก็ต้องแบบโพสต์บอกแล้วก็บอกคนอื่นว่าเอ้ย
บอกค่ะ
<laughs> อ่าฮะ
เนี่ยดีใจจังเลยเนี่ยน้องริวหายแล้วเนี่ยดูสิก็แค่แบบงดอาหารกับเปลี่ยนน้ำยาซักผ้า
เออ ค่ะ
อ่าฮะ
ถ้ามันง่ายขนาดนี้คือเราอะทำตั้งนานแล้วเพียงแต่ว่าเราอะหาสาเหตุไม่เจอ
ทำตั้งนานแล้วอืม
เออเราไม่รู้
อืม
ก็โพสต์ไปปรากฏว่า
โอ
มี
มีคนที่
้
คนที่เป็นปัญหาเดียวกับน้องริว
เป็นเยอะแบบนี้เยอะมากเขาก็เขาก็แบบเออเฟสบุ๊ค
โอ
มาถามบอกว่าเนี่ย
้
เอ้ยอยากได้บ้างขอซื้อต่อได้ไหมเราก็แบบ
อยากได้บ้าง อ๋อ
ไม่รู้จะขายยังไงเพราะไม่ได้คิดว่าจะมาขาย
ไม่ได้คิดต้นทุน
อ่าฮะ
ใช่ใช่ก็คิดซะว่าอะทำมาเท่าไหร่ก็ก็ให้ไปเท่านั้น
ไม่ได้คิดอะ ไรตรงนั้น
แล้วจุดไหนถึงคิดว่ามาเริ่มธุรกิจแล้ว
เริ่มจาก partner หญิงเลยนะคะชื่อชื่อคุณหญิงปิยวดีอะค่ะ
ค่ะ
ชื่อคุณหญิงเหมือนกัน
คือคุณหญิง ชื่อคุณหญิงเหมือนกัน
โอเคเลย
โอ้อืม
ก็คุณหญิงก็บอกว่าเนี่ยเอ้ยเขามองแล้วนะว่าตลาดเนี่ยมันมีโอกาส
ค่ะ
ก็คือว่า
เออ
อา
ในตลาดเออเด็กเนี่ยตอนนี้ไม่มีอะไรที่เป็นเอ่อออร์แกนิกหรือเป็น natural เลยอะไรเงี้ยแล้ว
เกี่ยวกับออร์แกนิกเลยอ
อืม
ที่สำคัญที่สุดก็คือว่ามันเหมือนกับเราให้
ืม
choice ให้กับคนอื่น
ค่ะ
ครับ
คือสมัยก่อนเนี่ยถ้าเกิดเขาไม่เปลี่ยนน้ำยาซักผ้า
อืม
เขาก็ต้องใช้อันเดิมๆสิ่งที่ทำก็คือว่าเขาก็ต้องไปเอาสเตียรอยด์กับหมอมา
อืม อะไร
ถูก
เพื่อมาเพื่อมา
อย่างนั้น
ต้อง
ทายาซึ่งสเตียรอยด์คือไม่ได้ดีเลย
อืม มันก็ไม่ดีกับเด็ก
ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็หญิงก็ปรึกษากับทางครอบครัวบอกว่าเนี่ยเอ้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ยอยากทำงานเพราะแต่ก่อนเป็นคนทำงานอยู่แล้ว
เ
อะฮะ
ค่ะ
ออ
ทำงานได้
มีลูกดูลูกอย่างเดียว
พอมีลูก
อะไรอย่างนั้นอืม
ค่ะ เพราะก็ก็ปรึกษาสามีก็บอกว่าโอเคให้ทำ
ครับ
อืม
ก็เป็นจุดเริ่มต้นก็คือว่า Lamoon ก็คือเกิดจากความรักของแม่ที่ที่อยากทำให้กับลูกนะ
ค่ะ
อื
คะแล้วก็ตอนนี้ก็คืออยากเป็นของขวัญให้กับเอ่อคุณแม่ทุกๆ
ม
คุณแม่ทุกๆคน
คนเพื่อให้กับลูกด้วยนะคะก็จะเป็น
อ๋
อืม
a gift by nature to your baby
อ แล้วตอนนี้ Lamoon มีสินค้ากี่ประเภทกี่ชนิดแล้ว
โอ้ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างเยอะมากเลยค่ะ
เยอะมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ที่เริ่มที่เริ่มจากน้ำยาซักผ้า
เพราะอย่าง ใช่ค่ะก็คือตอนแรกเนี่ยเริ่มจากน้ำยาซักผ้าคือจะเป็นพวก
เออ ครับ
household นะคะ
อ๋อ
ก็จะเป็นพวกน้ำยาซักผ้าล้างขวดนมนะคะสบู่อาบ
สบู่ไหมคะ
ครับ
น้ำนะคะ
แชมพู
แชมพูด้วยนะคะแล้วเป็น
อืม
อืม
โลชั่น
อืมครับ
แล้วก็โลชันทาผิว
แล้วก็มีกระดาษเปียกด้วยนี่คือจะเป็นพวกของเด็กทั้งหมด
อ่าครับ
ค่ะ
ค่ะส่วนของแม่ก็จะมีเป็น
โลชั่น
anti stretch mark นะคะครีมป้องกันท้องแตกลาย
อ๋
ค่ะ
อืม
อ
มีเป็นที่ประคบหน้าอกเพราะว่าอย่างที่บอกคือเราส่งเสริมเรื่องการ
ครับ
การ
ดื่มนมแม่
อ
ดื่มนมแม่ค่ะ
ค่ะ
ืม
แล้วก็จะมีเป็นที่เอ่อทา
โอ้เยี่ยมเลย
balm balm อันนี้เป็นป้องกันหัวนมแตกนะคะ
ครับ ครับ
ก็จะเป็น
อืม
อ๋อ
food grade เลย
สำหรับ
อ๋
ค่ะ
อืม
และที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราไม่ได้เอาใจแต่คุณลูกเนาะ
อ
ค่ะ
เอาใจคุณแม่ด้วย
ครับ
คุณแม่ด้วย
อ่าฮะ
ก็คือเราเพิ่งทำเป็นผ้าคลุมให้นม
สวยจังเล
อ๋
ย
ใช่ค่ะเป็นผ้าคลุมให้นม
อ
ลายสวยมากสีสันสดใส
ร่วมกับ ร่วมกับแบรนด์ Closet นะคะ
โอ้
ครับอ่
ซึ่งอันนี้หญิงหญิ
ว้าว
า
งพูดเลยเลยว่าเป็นปรากฏการณ์เลยเนาะ
ใช
อือฮึอือฮะ
สำหรับ วง่การสินค้าแม่และเด็กนะคะ
ๆ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ที่ร่วมกับแฟชั่น high-end แบรนด์ Closet
ถูก
ครับ
นะคะ
ต้องค่ะ
ก็คือทำเป็นผ้าตัวนี้มา
อืม
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะคุณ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 พี่เอ
ครับผม
คุณแม่เนี่ยเวลาเรามีความสุขนะคะ
อ่าฮะ
เวลาลูกกินนมน้ำนมเราจะเพิ่มขึ้น
โอ้แน่นอน
อ๋อ
มันมีผลต่อกันแล้วมันเป็นเรื่องของการ
ถูก ถูก
นั่นน่ะสิ
โอ้โหนี่แม่ก็คุยกันแล้ว
นั่นน่ะสิ
insight มาก
<laughs> ใช่
ไม่เคยให้
insight
ใช่ใช่
นมลูกซะด้วย
insight ช่วงคลอดลูกเนี่ยให้นมเนี่ยคือกิจกรรมของแม่นี่ไม่ได้ทำอะไรเลย
ถูกอยู่กันสองคนแม่
อ่า
อยู่แค่แบบปั๊มนมกินข้าวดูดนมลูกกิน
ลูกเนี่ย น่ะ
อ่าฮะ
อ่าใช่
นมปั๊มนมอะไรแค่เนี้ย
วนเวียนอยู่
เพราะเขาจะหิวตลอดเวลา
เสื้อผ้าเสื้อผ้าก็จะใส่แบบเดิมๆคุณแม่ก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่เป็นตัวเองเลยอะไรเงี้ยแบบ
เดิมเดิม
อืม
ฉันแต่ก่อนเคยแต่งตัวสวยๆได้แต่งหน้าได้แต่ง
อืม
อ่า
ตัวสวยๆได้ใส่แต่เสื้อยืดให้นมตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ อ่า ค่ะค่ะโอ้
เราก็เลยทำอันนี้มาเพื่อเอาใจคุณแม่
เป็นแนวคิดแล้วตลาดตอบรับดีไหมคะ
อ่า
โอ้ยดีมากเพราะว่าคุณ
ดีมาก
เออ
แม่ก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยมากเขาก็ไม่
อืมใช่
ฮะ
อายที่จะออกไปข้างนอกแล้วไปให้นม
อ่าฮะ
แล้วก็ให้นม
ลูก
อ่
ลูกใช่ใช่
ค่ะ
า
ก็เกิดเกิดเป็นเทรนด์ใหม่
ใช่ ค่ะ
ครับ
ที่แบบเออคุณแม่เนี่ยก็จะใส่ผ้าคลุมให้นมนะคะแล้วก็
อืม
อืม
จะให้นมกับลูกนอกสถานที่
ค่ะ
สมัยก่อนพูดได้เลยว่าเนี่ยพอเราไปให้นมข้างนอกเนี่ยคนจะอุ๊ยทำไมไม่อายเหรอเธอแบบให้นมอะไรตรง
ก็จะ เออเออใช่ใช่
ต้องไปแอบแอบใช่
นี้
ใช่
ไหม
ใช่แบบแอบให้อะไรเงี้ยแล้วก็
เออ
อ่าฮะ
บอกว่าทำไมต้องอายอ่ะ
อ่าฮะ
อืม
เออก็เรากำลังทำสิ่งที่ดีให้กับลูกเราอยู่ทำไมต้องอาย
อืม
เออ
เธอเธอเธออายแค่คือมันโป๊ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่าฮะ
อย่างนี้เราก็ใส่ผ้าคลุมให้นมที่ปิดมิดชิดก็ไม่โป๊แล้ว
ค่ะ
อ่าตอนนี้ตอนนี้เนี่ยเอ่อสินค้าตัวไหนที่เสียงตอบรับดีสุดครับตอนนี้
โอ้โหอาจารย์ค่ะจะพูดยังไงดีเกิดจะบอกว่าตอบรับดีหมด
จะบอกว่าผลิตไม่ทันเลยไหมคะ
<laughs>
จะบอกว่าตอบรับดีหมดนี่จะเชื่อไหมคะ
เราเชื่อผมเป็นคนเชื่อคนง่าย
เชื่อแน่นอน
อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า Lamoon นะคะเราเราเวลาเรา
ครับ
develop สินค้าเนี่ยก็คือเราคำนึงถึงความต้องการของคุณแม่ซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายของเราเป็นหลักในขณะ
ค่ะ
อืม
เดียวกันนะคะ
เออ
ก็จะคำนึงถึงคุณลูกด้วยเพราะสินค้าแม่เด็กเนี่ยอันนี้พูดตามตรงเลยว่าคนซื้อไม่ได้ใช้
อื ม ครับ
ถูกต้อง
ส่วนคนใช้ก็ไม่ได้ซื้อเ
ใช
อืมอืม
พราะฉะนั้น่เนี่ยการที่เราจะทำการตลาดเนี่ย
ครับ ครับ
มันเป็นสองต่อ
สองต่อ
อืม
เราต้องคิดว่าหนึ่งปลอดภัยกับลูกด้วยแล้วแม่เขา
ค่ะ
ครับ
อยากจะใช้ด้วย
อยากจะใช้
อ่า
อันเนี้ยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ซับซ้อนเหมือนกัน
อ่า
อื
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเวลาเรา
ม
develop เนี่ยเราก็จะคำนึงถึงความต้องการของคุณแม่
ครับ
สินค้าของ Lamoon เนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะเป็น
อืม
leader ในในในหลายๆเรื่องนะคะ
อื
ค่ะ
อย่างเช่น
ม
เราออกเอ่อแน่นอนเป็นผลิตภัณฑ์ออร์แกนิก
ค่ะ
ครับ
คนแรกนะคะอันที่สองก็คือว่าอย่างตัวกระดาษเปียก
ค่ะ
wet wipe เนี่ยค่ะ
อือ
ครับ
ครีมกระดาษเปียกก็คือเราเป็นเจ้าแรกที่ทำเป็นกระดาษเปียกที่เป็นออร์แกนิกซึ่ง
หือ อื
อืม
สามารถที่จะเช็ดหน้าเช็ดปากได้นะคะ
ม
อืมอืมอืม
โดยที่ไม่เป็นอันตรายเลย
ไม่เป็นอันตราย
อืม
ค่ะแล้วที่แน่นอนก็คือว่าอย่างตัว anti stretch mark ตัวนี้เนี่ย
ค่ะ
ครับ
ก็คือเราเป็นเจ้าแรกเลยนะคะ
ครับ
ที่เป็นออร์แกนิก anti stretch mark
อืม
อืม
ค่ะซึ่งแบบครีมทั่วไป counter brand เนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้เคลมเป็นออร์แกนิก
อ๋
ค่ะ
นะคะเขาก็จะเป็น base ที่เป็น
อ
ค่ะ
เคมีกับอีกอันนึงที่ที่ก็เป็นอะไรที่เรานำเทรนด์กับคนอื่นเหมือนกันก็คือว่า
ครับ
ค่ะปากบาง
เราออกเป็นผลิตภัณฑ์เช็ดของเล่นเด็ก
อ
อ๋
Accessory
า
อ
Cleanser อันนี้เก๋มาก
เออ
เพราะว่า
แทบจะไม่ค่อยมีใครนึกถึงตรงนี้เลยนะคะ
ถูกต้องถูกต้องค่ะ เพราะว่าอะไรไหมคะ
อืม
เด็กเนี่ยพอเขาหกเดือนเนี่ยเขาเริ่ม explore อะไรต่างๆละ
อืม
ใช่
ครับ
เขาชอบเอาของเล่นมาใช่
เขาจะเอาเข้าปากแล้ว
อา
คุณแม่ก็ด้วยความกังวลก็จะห้าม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 
ไม่ให้อ่า ก็จะเหมือนจะไปขัดพัฒนาการ
อะฮะ เพราะว่า
ถูก
เขา
กังวล
ต้องถูกต้อง
เนาะ
เพราะกังวล
อืม
อืม
เรื่องเรื่องความสกปรกแต่เผอิญผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยสามารถที่จะฉีดเช็ดทำความสะอาดของเล่นได้แล้วถ้าเกิดน้องเนี่ยเผลอเอาของเข้า
อะฮะ เออ
เข้าปาก
ปากเนี่ยก็ปลอดภัย
เออ
อื
อันนี้ก็
ม
เออ
คือเป็นอันที่มีเสียงตอบรับเยอะมากคุณแม่
อื
ใช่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 
ชอบมากๆเลยค่ะ
ม
ทุกย่างก้าวของการเติบโตล้วนมีความสำคัญ เราเชื่อมั่นในเส้นทางที่ก้าวเดิน บนความตั้งใจจริง ที่จะส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดี ควบคู่กับการดูแลสิ่งแวดล้อม เพื่อประโยชน์สูงสุดต่อสังคม และคนไทยทุกคน เติบโตร่วมกันได้อย่างยั่งยืน พี ที ที Global Chemical หนึ่งในบริษัทชั้นนำของโลก ด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนในกลุ่มธุรกิจเคมีภัณฑ์จาก ดี เจ เอส ไอ
ขอ Insight หน่อยก็คือเรื่องของ
ครับ
Consumer Insight นั่นเอง
อะ
ค่ะ
ฮะ
อันนี้อยากให้คุณหญิงช่วยอธิบายเพิ่มเติมว่าเฮ้ยเป็นยังไงถึงได้เกิดตัวผลิตภัณฑ์ที่เมื่อกี้บอกแล้วว่าเฮ้ยจากแม่จากลูก
ก็อันนี้ต้องต้องบอกเลยนะคะว่าการที่เราจะ develop สินค้าอะไรใหม่แน่นอนเราต้องตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภค
ครับ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เนี่ยก็คือเป็นคุณแม่
ค่ะ
ในขณะเดียวกันเนี่ยก็คือเป็นเด็กด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องดูว่าสิ่งที่คุณแม่ต้องการคืออะไร
ค่ะ
หนึ่งเนี่ยคุณแม่เนี่ยต้องการ packaging ที่ดูดี เพราะมัน represent
อืม
อืม
ของความเป็นเขานะคะ
อืม
อันที่สองเนี่ยคุณแม่ต้องการเออสินค้าที่ปลอดภัย
ใช
ครับ
ลูก่ใช้จะต้องไม่เกิดการแพ้นะคะ
อืม
ส่วนสิ่งที่คุณลูกต้องการต้องการอะไรคือหนึ่งถ้าเกิดเขาใช้แล้วมันดีกับเขาสุขภาพดีแค่นั้นเขาโอเคแล้ว
ค่ะ
ใช
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งเราต้องดูว่าผู้บริโภคต้องการอะไร
่
แล้วช่องทาง
อืม
อืม
ที่เราจะสื่อสารกับเขาเนี่ยควรจะเป็นช่องทางไหน
ครับ
ค่ะ
นะคะ หลังจากที่เรารู้พวกนี้แล้วเนี่ยเราก็คือได้
อ่า
develop สินค้าเรา
อืม
ได้ตัวผลิตภัณฑ์มาแล้ว
อะฮะ
ในเรื่องของการตั้งราคาใช่ไหมคุณหนุ่ม
อะฮะ
เออ
ค่ะ
เป็นไงครับ?
เรื่องการตั้งราคานี้หญิงต้องบอกเลยว่าเออหญิงมองเป็นเป็น segment นะคะ ก็
ครับ
ค่ะ
คือผลิตภัณฑ์เด็กเนี่ยมันก็จะมีเป็นกลุ่ม mass นะคะกับเป็นกลุ่มพรีเมียม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ซึ่งที่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็คือหลายๆปีก่อนเนี่ยยังไม่มีกลุ่มนี้ที่มีใครมาเป็น
ครับ
leader
อื
อืม
นะคะ
ม
Lamoon เนี่ยก็มองเห็นโอกาส
ค่ะ
ครับ
ก็เราก็จับเป็น target segment premium ไปนะคะ
อ
ซึ่ง segment
อืม
า
premium เนี่ยถ้าเกิดดูก็คือว่า competitor ส่วนใหญ่จะเป็นสินค้านำเข้า
ครับ
นะคะ แต่ว่าถ้าพูดถึงในแง่ของราคาเนี่ยเมื่อเทียบกับสินค้า
ใช่แหละ
นำเข้าเนี่ย
ค่ะ
ของเราเนี่ยถูกกว่า เพราะ
ใช่
อา
ฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยตอบโจทย์ผู้บริโภคในแง่ที่ว่าฉันอยากใช้ของดีนะ
ใช่
อา
แต่บางครั้งราคามันสูง
อ
ค่ะ
นะคะ แต่
า
ค่ะ
พอ Lamoon เนี่ยเราทำของดีด้วยแล้วราคาที่เขาจับต้องได้
ครับ
ก็เลยทำให้เราเนี่ยได้รับการตอบรับจากผู้บริโภคที่ดีมาก
อ๋
ค่ะ
อืมยอด
อแล้วอย่างงี้มี มีจำหน่ายที่ไหนบ้างครับ แบรนด์ Lamoon เนี่ย
Lamoon มีอยู่ที่เซ็นทรัลนะคะ แผนกเด็กนะคะ
ครับ
ค่ะ
ทุกสาขานะคะ
อืม
ค่ะ
เดอะมอลล์กรุ๊ปทุกสาขานะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็พารากอนเอ็มโพเรียมนะคะ
อืม
โอ้นี่
อืม
แล้วก็มีเว็บไซต์ Lamoon Baby ด้วยนะคะ
ครับอา
ก็คือ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยูดอท
ค่ะ
Lamoon baby ดอท คอมนะคะ
ครับเดี๋ยวจะขึ้นข้างใต้
ค่ะ
อาจจะขึ้นข้างใต้ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวจะขึ้นข้างใต้ใช่ค่ะ
<chuckles>
มีการทำโปรโมชั่นด้วย
ค่ะ
ครับ
เป็นเป็นอย่างไรบ้างคะในตัวที่จัดรายการส่งเสริมการตลาดตรงนี้
ด้วยความที่สินค้าของเราอะค่ะ ด้วยความที่ต้นทุนของเราค่อนข้างสูง เมื่อเทียบกับสินค้าที่เป็น
ค่ะ
อืม
เบสเคมีนะคะ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยรายการส่งเสริมการขายของ Lamoon เนี่ย
อืม
จะไม่ได้มาแนวลดแลกแจกแถม
อื
อ่าแน่นอน
นะคะ
ม
ค่ะ
แน่นอนไม่ได้ทำอย่างนั้นไม่ได้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
เพราะเราเป็นสินค้าพรีเมียมด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ได้แบบว่าลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย
อา
อ่าค่ะค่ะ
ไม่ใช่อะค่ะแต่ว่าของ
อืม
Lamoon จะเป็นในแง่ที่ว่าเอ่อซื้อเท่านี้แล้วเรามี gift set ให้
อ
ซื้อเท่านี้แล้วเรามีของ
อืม
ื
อย่างอื่นให้อะไรอย่าง
ม
อือๆ
เงี้ยค่ะ
ๆ ๆ ๆ
ซึ่งก็คุณแม่เขาก็จำเป็นต้องใช้อยู่แล้ว
อื
อันนี้คือเป็นในเรื่องของการส่งเสริมการขาย
ม
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
อืม
แต่ในเรื่องของการสื่อคอนเทนต์อะไรต่างๆที่ communicate กับ
กับลูกค้าค่ะ
consumer หญิงว่าอันนี้สำคัญกว่า
ครับ
อืม
ค่ะเพราะ
อืม
ค่ะ
ว่าอย่างที่บอกคือมันเป็นมันเป็นในเรื่องของความเชื่อใจ
ครับ
ไว้ใจ
อืม
ครับ
นะคะ ตอนนี้ในยุคนี้มันคือดิจิตอลละเพราะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ย Lamoon เรามีช่องทางมีเดียของเราเองนะคะ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งก็คือเฟซบุ๊ค
อ๋อ มีเฟซบุ๊ก
อืม
ค่ะเพราะฉะนั้นคอนเทนต์ต่างๆที่หญิงใส่เข้าไปในในตัว
ค่ะ
Facebook เนี่ยก็ทำให้หนึ่งลูกค้าเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าเราเป็นเพื่อนกับเขา
อืม
อืม
นะคะ เราก็จะพูด
คุยได้
พูดใช่คุยได้ทุกเรื่อง
มีอะไรปรึกษาได
ใช่ปรึก้ษาเรื่องคุยเรื่องการเลี้ยงลูกกันนะ
แน่นอน
ค่ะ
คะ มี privilege ต่างๆที่ให้กับลูกค้า Facebook Lamoon นะคะ
ครับก็จะเป็น
อย่างนี้
คือหญิงว่าอันนี้อันนี้มันสำคัญกว่า
ในส่วนนี้ อา
สำคัญค่ะ
ค่ะ เพราะว่าเหมือนอย่างที่บอกคือเมื่อเขารักเราเมื่อเขาชอบเรา
ครับ ครับ
เขาก็ใช้ของเรา
ครับ
ในขณะเดียวกันเขาก็จะบอกต่อให้คนอื่นด้วยเหมือนกัน
อา
ค่ะอันนี้เป็นตัวที่สำคัญมากนะก็คือการเรียกว่า
เนาะ
member get member นะซึ่งทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยลดต้นทุนไปได้ด้วยนะแล้วก็ที่สำคัญสร้างความผูกพัน
ครับ <chuckles> ครับ อืม
อีกอย่างหนึ่งอะค่ะคุณเอก็คือว่ากลับมาที่ consumer insight
ค่ะ
ครับ
คือสินค้าพวกนี้เนี่ยเป็นสินค้าที่อย่างที่บอกคุณแม่ซื้อแต่คุณแม่ไม่ได้ใช้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณแม่จะซื้อต่อเมื่อเพื่อนบอก
อ่าเพื่อนแนะนำ
อา เหมือนมีคน confirm
ใช่ว่าเอ้ย
อื้อฮือ
อืม
เธอใช้ยี่ห้ออะไรเหรอยี่ห้อไหนดี
ครับ
เพราะฉะนั้นเหมือนกับคุณ
อืม
A ใช้แล้วชอบใช่ไหมคะคุณ A ก็จะบอก
ค่ะ ค่ะ
อืม
เพื่อนว่าเนี่ยเฮ้ยบีเธอใช้อันนี้สิฉันว่ามันใช้แล้วดีนะ
อะฮะ
อ่าฮะ
เพราะว่าคุณ
อืม
คุณ A เนี่ย
แสดงว่า
ชอบในผลิตภัณฑ์ Lamoon และนี่ก็คือเป็นสิ่งที่เราเอ่ออยากให้เกิดขึ้น
<chuckles> ครับ
ต้องมีความจริงใจ
ใช่
ลงทุนเยอะไหมครับตอนนั้นนะครับ
ค่ะมันเริ่มต้นจากธุรกิจเล็กๆ เพราะฉะนั้นไม่ได้ไม่ได้ลงทุนเยอะมากเลยไม่ได้ลงทุนเยอะมากเลย
<laughs> ครับ ก็คือเหมือนค่อย ๆ ทำไปเรื่อย
ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ
ๆ ทำไปเรื่อยๆอื
ใช่ค่ะแล้วก็บังเอิญตรงที่ว่า
ม
คุณแม่ใช้แล้วเขาเห็นผล
ครับ
เห็นผล
อืม
อืม
ก็คือว่าใช้แล้วลูกเขาหาย
ลูกอือฮึ
ครับ
พอลูกเขาหายเขาก็เฮ้ยมันจริง
อืม
มันคือธรรมชาติจริงๆ มันคือออร์แกนิกจริงๆ เขาก็เลยบอกต่อ
ครับ
มันก็เลยเกิดเป็นเสียงตอบรับมา ต้องขอบคุณลูกลูกค้าทุกๆท่านด้วยนะคะ
ค่ะค่ะ
ครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกคือด้วยงบเราที่ไม่ได้มีเยอะมากมาย
อืม
ค่ะ
แต่มันเกิดจากการบอกต่อ
ค่ะ
อืม
สมัยก่อนมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ปีมังกรใช่ไหมคะ
อ
อื้อ
เด็กคลอดกัน
า
ฮือ
เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ใช่ๆเป็น
เพียบเลย
ใช่ค่ะ เขาก็จะเห็นใน ไอ จี ใน เฟสบุ๊ค แล้วเขาก็บอกต่อกันไปประมาณนั้น
อืม
เส้นทางที่ผ่านมามีปัญหา
ครับ
หรือว่าอุปสรรคอะไรที่มันเป็นปัญหาที่คุณหญิงมองว่ามันยิ่งใหญ่มาก
อันดับแรกนะคะ เวลามีอะไรเข้ามานะคะ หญิงว่ามันอยู่ที่กระบวนการคิดของเรา
ค่ะ
อ
อ
หญิงไม่เคยคิด
า
ืม
ว่าเป็นปัญหา หญิงไม่เคยคิดว่ามันเป็น
อืม
อืม
อุปสรรค
ครับ
แต่หญิงคิดว่ามันเป็นระบบการเรียนรู้
อ๋อระบบ
เออ
นะคะ
การเรียนรู้
ครับ
ใช่หญิงว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ
มันทำให้จะสอนให้เราเรียนรู้นะคะ
อา
เออ
แน่นอนเลยการทำธุรกิจขนาดนี้ ซึ่งตลาดยังเล็กอยู่ สิ่งที่หญิงต้องทำก็คือเป็นการ
ค่ะ
educate consumer
อืม ครับ
ใช่เลยเป็นเรื่องสำคัญอืม
อะไรคือออร์แกนิก อะไรคือธรรมชาตินะคะ
เออ
ทำไมถึงต้องอันนี้พวกธรรมชาติคืออะไรแตกต่างกับเคมีทำไม
ค่ะ อา ค่ะ
อืม
ถึงแพงกว่า
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องแรกที่เราต้องต้อง
อืม
educate consumer
ค่ะ
ซึ่งในแง่ของนัก
อืม
marketing เราถือว่าเรื่องนี้เป็นเป็น job เป็น
ครับ
ใช่
หน้าที่
อะฮะ
เป็นหน้าที่เราต้องทำ
ๆ ๆๆๆเป็น
<chuckles> ครับ
ซึ่งอันนี้อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยใช่ไหมคะ
นะคะ ต้องใช้เวลาใช่ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนทัศนคติ
ค่ะ อีกอันนึงก็คือในเรื่องของเอ่อการที่เราจะคุมคุณภาพสินค้ายังไงให้มันอยู่ได้อย่างต่อเนื่อง
อืม
ค่ะ
ครับ
คือบางครั้งเนี่ยพอเป็น base เคมีเนี่ยลูกค้าชิน ฉันใช้น้ำสบู่อาบน้ำลูกสามปีห้าปีไม่เคยเสีย
อือฮึ
อา
แล้วอันนี้เป็นออร์แกนิกทำไมอยู่ดีเธอบอกว่าให้ฉันใช้หมดภายในสามเดือน
เพราะออร์แกนิก
<chuckles> อะไรอย่างงั้น
อืมเพราะว่าของ
เขาก็จะงง
เออ
เราไม่มีสารกันบูด
เออ
เขาก็จะงงเพราะเราไม่มีสารกันเสียใช่ค่ะ
อย่างงั้นใช่ไหมคะ อา
ครับ
หรือแบบทำไมเธอต้องทำขวดเล็กๆทำไมเธอไม่มี refill ฉันอยากได้ refill ขวดใหญ่ คือมันทำอย่างนั้นไม่ได้
อะฮะ
อ
ค่ะ
อะไรเงี้ย
า
อืมอันนี้ก็ต้อง educate เรื่อย
เราก็ต้อง educate เขา ใช่หรือ
ๆ
ครับ
แบบว่าทำไมสีของเธอเนี่ยมันเป็นสีส้มแล้วล็อตอีกล็อตหนึ่งกลายเป็นสีส้มเข้มอีกอันหนึ่งเป็นสีส้มอ่อน
อ๋อ
มันอยู่ที่น้ำผึ้งอะค่ะ น้ำผึ้งแต่ละล็อตมันไม่เหมือนกัน
เอออื
อะไรเงี้ย มันไม่ได้เป็น
อ ๆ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 
มันไม่ได้เป็น
อา
base เคมีที่มันจะต้อง
ค่ะ
ครับ
ทุกสีเท่ากันหมด
ที่จะเป็นมาตรฐาน
เป๊ะเลยอะไรอย่างงั้น
ใช่
อ๋อ
หรือแบบ เออ น้ำอีก เราไม่ได้ใช้น้ำหอม เราใช้ essential oil
ค่ะ ค่ะๆ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดมันวางอยู่ที่ shelf หรือลูกค้าเนี่ย เอ่อวางอยู่ที่ร้อนเนี่ย
ค่ะมันก็จะระเหย
essential oil มีสิทธิ์ระเหย
อา
กลิ่นก็เปลี่ยน
อา ค่ะ
ครับ
ก็จะมี complain อะไรกลับมาอันนี้ก็คือเป็นืเป็นสิ่งที่ที่เราก็ต้องสื่อสารกับผู้บริโภค
เออ อ ม
ครับก็ต้องบอก
ตลอด
ค่ะ
เขา
ใช่ จนตอนหลังเนี่ยคือเราทำมา ห้า ปีแล้วนะคะ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย consumer เนี่ยลูกค้า Lamoon เนี่ยค่อนข้างจะเข้าใจละ
อา
เริ่มรู้
รู้แล้ว
เริ่มเข้าใจละ
แล้ว
รู้แล้วว่าออร์แกนิกมันเป็นยังไง
คือคือสามารถ
<laughs> เออ
อา
ตอบ ตอบได้ด้วยตัวเองแล้วว่า อ๋อสงสัยอย่างงี้
ค่ะ
อ๋อสงสัยเป็นแบบนี้แน่
อะไรอย่างงั้น
ใช่คือเขาคือ
เลย
<chuckles>
เราก็จะมีเอ่อสื่อสารไปกับเขาอะนะคะ
ค่ะ
ครับ
เราก็จะมีเอกสารมีอะไรต่างๆว่า
ครับ
สินค้าแต่ละตัวเนี่ยจะต้องเก็บยังไงดูแลรักษายังไงหญิงว่าเหรียญมีสองด้าน
อืม ค่ะ
อืม
หนึ่งก็คือว่ามันมีประโยชน์แน่นอน มันปลอดภัยแน่นอน แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาอาจจะเก็บหรือดูแลรักษายากนิดนึง
ค่ะ ไม่ดี อืม ค่ะ
อืม
อาจจะดูแลรักษายากนิดนึง
ครับ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันถ้าเกิดแบบมันมีเอ่อ shelf life ได้ยาวขนาดนั้นเนี่ยเขาก็อาจจะอันตรายกับลูกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
ซึ่งอันนี้เราก็ให้ข้อมูลกับลูกค้า
ค่ะ
ครับ
ให้ลูกค้าตัดสินใจเอง
อืม
ค่ะ
ว่าคุณต้องการแบบไหน
อืม คิดว่าน่าจะขยายไปยังคุณแม่ ถึงแม้ว่าลูกฉันปกติดีฉันก็อยากให้ลูกใช้ออร์แกนิก
ครับ
อ๋อแน่นอนค่ะเพราะว่าอย่างจุดเริ่มต้นของเราเนี่ยเราไม่ได้เน้นว่าจะต้องเป็นสินค้าสำหรับลูกแพ้อย่างเดียว
ใช่ไหมคะ? ใช่อา
เราเริ่มจากเป็นของขวัญจากธรรมชาติสู่ลูกน้อย
อืม
ค่ะ
ครับ
ส่วนใหญ่คุณแม่เนี่ยถ้าเกิดเขาอยากจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกเขาก็มักจะเลือกที่มาจากธรรมชาติ
อื ม
อืม
ซึ่งตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าลูกเขาไม่ได้แพ้เขาก็ใช้
อืม
นะคะแต่การที่มีลูกแพ้มาใช้แล้วหายเนี่ยมันทำให้เขายิ่งมั่นใจ
ครับ
ยิ่งมั่นใจมาก
อา
ยิ่งมั่นใจว่าเอ้ยเนี่ยขนาดเขาแพ้อันอื่นแต่เขาใช้
ขึ้น
Lamoon แล้วหายอ่ะแปลว่า
ครับ
อืม
ของมันต้องดีเนาะอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ
อืม
เขาก็จะมั่นใจอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อาจารย์ยิ้มนี่เห็นด้วยใช่ไหมคะ
เห็นด้วยอย่างยิ่งเลย
เห็นด้วย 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 เห็นด้วย
ถูกต้อง <chuckles>
ก็จะยิ่งมั่นใจอีกว่าอันนั้นมันเป็นตัวทำให้เขามั่นใจมากกว่า แต่ทุกวันนี้ค่ะคือเขาก็จะรู้จัก
ค่ะ
Lamoon เขาก็จะใช้อยู่แล้ว
อืม
อา
สังเกตได้จากว่าเวลาใครคลอดอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
เขาจะซื้อ gift set Lamoon ไปให้
ก็จะเป็นกิฟต์เซต Lamoon ว้าว
อ๋
จะซื้อ gift
อันนี้
อ
set Lamoon ไปให้เลย
เขาทำ ทำ ทำการตลาดให้เราด้วยเนาะ
อะฮะ
ใช่ไหมคะ
ของขวัญเลยเออ
ใช่เขาก็จะซื้อไปเป็นของขวัญเลยเพราะว่า
เพราะเวลาซื้อไปโพสต์เฟซบุ๊คอ่า
ซื้อไปคนรับ คนรับก็ได้คนคนคนได้รับก็
ใช่ไหม
happy คุณแม่ก็
เออ
happy อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออดีมากเลยอะ
กับอีกอันนึงที่แบบอยากให้แบบลองคิดถึงด้วยคือบางครั้งเวลาคลอดลูกอะค่ะชอบนึกถึงแต่ลูกเนาะ
ครับ
อ๋อ
อืม
มีของขวัญให้ลูกตลอดเลยอะ
ใช่ใช่จริงจริง
ไม่เคยมีของขวัญ
เออ
จริง
ให้แม่เลยอะ
เอ๊ะ นี่ความตั้งใจของคุณแม่เลยนะเนี่ย
เออใช่มันเป็นแบบมันเป็น insight ค่ะ
มันเป็นเรื่อง
Insight
customer
จริงนะ
จริง
insight
เพราะทุกคนก็จะแบบว่า
ๆนี่ไม่ต้องไป รีเซิร์ชที่ใครเลยนะ
มุ่งมาที่ลูกอย่างเดียวไอ้
จริง
อะฮะ
ให้ลูกให้ลูกแต่ว่าแม่ก็
จริง
เออ
happy นะส่วนหนึ่งแต่ส่วนหนึ่งก็แบบว่าเฮ้ยแล้วฉัน
อา
ไม่เห็นมีของขวัญให้ฉันเลยจริงๆอันนี้อันนี้เป็น
ล่ะเออฉันล่ะ
customer insight และนี่คือเหตุผลว่าทำไม
ครับ
Lamoon ถึงมีของขวัญให้คุณแม่ด้วย
อืม
อ๋อ ก็อยากจะขอให้คุณหญิงเนี่ยนะครับ ฝากอะไรให้กับท่านผู้ชมที่อยากจะเริ่มต้นธุรกิจหน่อย ตอนนี้อาจจะเริ่มต้นเล็ก ๆ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ
ค่ะ
อยากให้ฝากถึงพวกเขานิดนึงครับ
อืม
ค่ะก็ อย่างที่บอกนะคะคือเวลาคนเราจะทำธุรกิจอะไรเนี่ยเราก็มักจะเริ่มทำจากสิ่งที่เรารักใช่ไหมคะแต่หญิงอยากให้มองอีกด้านหนึ่งก็คือว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะชอบแฟชั่นเนาะเราก็อาจจะทำเสื้อผ้าใช่ไหมคะ
อืม
อืม
แต่หญิงเนี่ยเริ่มจากทำธุรกิจจากคนเพื่อคนที่เรารักนะคะซึ่งก็คือ
ค่ะ
อืม
ลูกบางทีเราอาจจะมองดูได้ว่าเอ้ยมันมีสินค้าอะไรไหมที่เหมาะกับคนที่เรารักไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เป็น
ครับ
ค่ะ
สามีหรือเป็นลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เราก็อาจจะเริ่มต้นจากตรงนั้นได้นะคะเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆเริ่มจากสิ่งที่เรารักนะคะและหญิงเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะต้องทำมันได้ประสบประสบความสำเร็จเหมือนกับที่
เออ ครับ อืม
Lamoon ได้แน่นอนค่ะ
อืมโอ้โฮ
อืม ยอดเยี่ยม เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆที่เรารัก
นะครับ ใช่นะครับและนี่ก็คือผู้บ่มเพาะของเราในวันนี้นะครับ
อืม
ต้องขอขอบคุณคุณหญิงมากๆนะครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ในช่วงต่อไปนะครับ ไปพบกับ Knowledge Update นะครับ เราจะเอางานสัมมนา Digital for New Face มาเล่าสู่กันฟังครับ
ว้าว
เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆเริ่มจากสิ่งที่เรารักนะคะและหญิงเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะต้องทำมันได้ประสบความสำเร็จเหมือนกับที่ Lamoon ได้แน่นอนค่ะ
ทุกย่างก้าวของการเติบโตล้วนมีความสำคัญ เราเชื่อมั่นในเส้นทางที่ก้าวเดิน บนความตั้งใจจริง ที่จะส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดี ควบคู่กับการดูแลสิ่งแวดล้อม เพื่อประโยชน์สูงสุดต่อสังคม และคนไทยทุกคน เติบโตร่วมกันได้อย่างยั่งยืน พี ที ที Global Chemical หนึ่งในบริษัทชั้นนำของโลก ด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนในกลุ่มธุรกิจเคมีภัณฑ์จาก ดี เจ เอส ไอ
Knowledge Update วันนี้นะครับ อยากจะพาทุกท่านกลับไปสู่บรรยากาศของงานสัมมนา Digital for New Face ซึ่งปีนี้เราจัดเป็นปีที่สองแล้วในโครงการพัฒนาศักยภาพ เอส เอ็ม อี ของเรา ก็มีกลุ่มผู้ประกอบการเข้ามาฟังกันมากมายเลย โดยเฉพาะครั้งนี้นะครับ มีวิทยากร สาม ท่านที่มาจากแบรนด์ต่างๆกันและลูกค้าต่างๆกันนะครับ ก็มีตั้งแต่คุณแท็บนะครับจากแบรนด์ศรีจันทร์นะครับ ส่วนคุณตรงจากดิวาน่าสปา แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นดรพงทิพย์นะครับจากแจ็คเจียนะครับ ซึ่งเราจะรู้จักในนามเทนโซพลัสในสัมมนาครั้งนี้นะครับ ทั้งสามท่านก็งัดกลยุทธ์ต่างๆ ออกมากันเยอะแยะมากมายนะครับ มาเล่าสู่กันฟังให้ผู้ประกอบการทุกคนฟังนะครับ คุณแท็บนะครับใช้ดิจิตอลอย่างไรที่ทำให้ rebrand ศรีจันทร์ได้สำเร็จนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยนะครับเคล็ดลับของคุณแท็บจริงๆแล้วก็คือ ศึกษานะครับศึกษาผู้บริโภคหาความต้องการอย่างแท้จริงนะครับ ว่าเขาต้องการอะไร ท่านที่สองนะครับ คุณตรงจากดิวาน่าสปา คุณตรงเนี่ย ได้ เริ่มต้นธุรกิจนะครับด้วยเว็บไซต์เพียงแค่หน้าเดียวนะครับแล้วก็ร่อนนามบัตรไปยังที่ต่างๆในปัจจุบันนี้นะครับยูบาน่าแตกแบรนด์ออกมามี ดี ไอ ไอ เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับและ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของลูกค้าเป็นลูกค้าต่างประเทศนะครับสิ่งหนึ่งที่คุณตรงใช้กับดิจิทัลเนี่ยก็คือสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าสิ่งที่สำคัญก็คือจะต้องทำให้ต่อเนื่องครับสำหรับท่านสุดท้ายนะครับ ดรพงษ์ทิพย์นะ จากแจ็คเจียแจ็คเจียจริงๆเนี่ยมีสินค้าอยู่ในอยู่ในเครือเนี่ยถึงแปดกลุ่มด้วยกันแปดตัวด้วยกันในปัจจุบันตอนนี้มีตัวใหม่ๆนะครับในกลุ่มใหม่ๆด้วยนะครับแต่อย่างหนึ่งที่ดรพงษ์ทิพย์เนี่ยได้เข้ามาศึกษาแล้วก็เห็นจุดที่สำคัญจุดหนึ่งของธุรกิจก็คือความสัมพันธ์ของลูกค้านะครับ ถึงแม้ดรพงษ์ทิพย์จะจบโดยตรงมาจากทางฝั่ง ไอ ที เลยแต่ก็ไม่ได้ใช้ ไอ ที เนี่ยในการเข้าไปขายแต่อย่างไรแต่กลับเอามาพัฒนาความสัมพันธ์กับลูกค้าทำ ซี อาร์ เอ็ม ซึ่งแจ็คเจียเนี่ยประสบความสำเร็จมากนะครับในการทำ ซี อาร์ เอ็ม ครั้งนี้เนี่ยทำให้กำไรเนี่ยผลกำไรเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของงาน Digital for New Face ยังมีงานสัมมนาดีๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับก็ติดตามได้ใน เฟสบุ๊ค ของต้นกล้าเราครับ คุณเนชอบตรงไหนวันนี้
สำหรับแขกรับเชิญวันนี้เหรอคะ
ใช
เธอทั้งสวยเก่ง
่ อือหือ
แล้วก็ที่สำคัญเธอเริ่มต้นธุรกิจของเธอด้วยความรัก
อืม นะครับโอ้โหนะตรงนี้เป็นจุดสำคัญจริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าเราจะทำธุรกิจที่ยั่งยืนเนี่ยนะครับเราอย่าเริ่มธุรกิจด้วยการแค่มองแกลบของตลาดนะครับหรือว่าผลกำไรเป็นสำคัญ
ค่ะ อืม ค่ะ
ลองดูนะครับว่า inner ของเราจริงๆคืออะไร
คืออะไรใช่
เราทำธุรกิจนี้มันเพื่ออะไรนะครับ
เริ่มต้นจากตัวเรา
ใช่ น่าถ้าเกิดว่ามันมาจาก inner ด้วยเนี่ย
ค่ะ
การดำเนินธุรกิจที่ยั่งยืนและยาวนานเนี่ยมันจะเป็นไปได้สูงมากเลย
แน่นอน
แล้วก็ Knowledge Update วันนี้ก็เล่าถึง
เป็นยังไงบ้างคะ
งานสัมมนาวันที่ สิบเก้าที่มหาลัยเรานั่นแหละนะ
โอ้ว้าวห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ
นะครับก็สรุปรวมมาให้ทุกท่านแล้วนะครับสำหรับท่านที่ไม่ได้ไปพบกับรายการต้นกล้าBELEAF ได้ใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์ เก้าโมงถึง เก้าโมงครึ่ง
และรีรันทุกวันเสาร์ สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงเที่ยงค่ะ
นอกจากนั้นยังรับชมรายการเราได้ผ่านทาง YouTube นะครับแล้วก็ เฟสบุ๊คในชื่อเดียวกันเลย
ค่ะ ต้นกล้า BELIEF ค่ะ
ต้นกล้า BELIEF นะครับต้องขอขอบคุณบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชนนะครับที่สนับสนุนให้มีรายการดีๆเช่นนี้
ค่ะและขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆของเรา นั่นคือห้องอาหารเลอดานัง เซ็นทาราแกรนด์ แอท เซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าว กรุงเทพค่ะ
และเราทั้งสองคนก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ